นี่ครับผมวันนี้เรามาเล่นที่พิจิตรกันนะครับ
ดูบรรยากาศนะ
ดูบรรยากาศวันสงกรานต์นะครับแต่เราไม่ได้เล่นกับพวกเขานะเฮ้ยเขาให้เราหยุดเหรอเขาให้มา
วันสงกรานต์
นี่ครับโหโยกกันใหญ่เลย เป็นไง โยกกันใหญ่เลย นี่ข้างทางนี่ในตัวเมืองพิจิตรปะพี่กอฟหรือที่ไหนอะ
ฮะ ยังอยู่รอบอยู่โพลาเล
ยังไม่ถึง โพทะเลโอ้โหดูนี่ นี่ขึ้นรถมาใส่ถังมาด้วยนะฮะ มีถังน้ำมาด้วย โอ้โหเป็นไง ข้างๆทุกคนนี่เราต้องปิดรถถ่ายนะเพราะอะไรเดี๋ยวเปียกนะฮะ โอ้โหมีดนตรีด้วย นี่มาอีกแล้วโอ้โหถังนี่เอาถังอะไรมาเนี่ย
นะ
ถังไอ้นี่เลยถังแช่น้ำแข็งอะ
<laughs> รถถัง
โอ้ทุกคนดูข้างๆทางครับผม แหมอยากลงไปเล่นกับพวกเขาจังเลย
อืม
นี่ โอ้โหแก๊งใหญ่ฮะแก๊งใหญ่ โอ้โหนี่ทุกคน ก๊อฟลงไปเล่นเขาไหม เอาวะ
มาถึงงานครับโอ้โหดิ
โอ
มันมีความสุขอย่างเงี้ย้
สนุก
มันมีความสุขมากนะจริงๆนะ
โอเคนะครับสวัสดีครับ